สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาทำ ดิน ปลูกนะครับผม เพื่ออย้าย เจ้าสตรอเบอรี่นะครับผม คือ ตอนนี้นะครับ อ่าก็น่าจะ แน่นแล้วนะครับสำหรับรากของเขานะครับผม นี่นะครับสตรอเบอรี่ของผมนะครับ ที่ อ่า ได้ ชำไว้นะครับในถุงปลูกนะครับ อย่างนึงนะครับ ดินที่จะทำนี้นะครับก็จะมา ใช้ปลูกเมลอนด้วยนะครับตัวนี้เป็นเมลอนนะครับ พันแคทหกเก้าเจ็ดนะครับผม ซึ่งผมทดลองนะครับลองปลูกหนึ่งต้นนะครับ ตัวนี้นะครับลองปลูกในกระถางนะครับ ดินที่ใช้นะครับตัวนี้เป็นดินถุงนะครับดินปลูกนะครับตามปกตินะครับไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มเติมนะครับก็มีแค่เปลือกมังคุดนะครับผม ที่กินแล้ว ก็เอามาทิ้งไว้ ตัวนี้นะครับ ซึ่งหลังจากทดลองนะครับ เขาก็ได้ลูกนะครับแล้วก็มีผลที่ ยังไม่น่าพอใจนะครับตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่เก้าขีดนะครับซึ่งจริงๆแล้วครับผมจะทดลอง ปลูกนะครับแล้วก็ไว้ทั้งสองผลไว้สองผลนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นผลไหม้นะครับที่เอาไว้นะครับ ต้องขออภัยนะครับนี่นะครับ ซึ่ง ที่ผมอยากได้นะครับก็คือทั้งสองผลนะครับอยากได้ผลสักหนึ่งกิโลกว่าๆนะครับ ก็เลยอ่ะ จะลองนำดิน ตัวนี้นะครับดินปลูกนะครับมา เพิ่มสารอาหารดูนะครับ โดยการผสมเพิ่มเข้าไปใหม่นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ อ่านี่นะครับเป็นกองอ่าส่วนผสมนะครับที่ผมกำลังจะทำการผสมนะครับ อ่าดินปลูกใหม่นะครับผม ตัวนี้นะครับ ซึ่งอ่าดินที่ใช้นะครับผสมนะครับก็เป็นดินถุงนะครับตามปกตินะครับก็คือ ดินที่เราซื้อมีขายอยู่ตามท้องตลาดนะครับแต่ละยี่ห้อจะไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งที่ผมเลือกใช้นะครับก็จะเป็นดินที่อ่าผสมมาเรียบร้อยแล้วนะครับมีแกบ อ่าเผานะครับมีขุยมะพร้าว แล้วก็มีแกบดิบนะครับผม ประมาณนี้นะครับที่จะเลือกใช้มาครับ แล้ว ในคลิปนี้นะครับจะมาทำการผสมเพิ่มนะครับโดย จะใช้ ตัวนี้นะครับ มะพร้าวสับหยาบนะครับผม เป็นตัวส่วนผสมนะครับแล้วก็ อ่ามะพร้าวสับเลยต้องขออภัยนะครับมะพร้าวขุยมะพร้าวละเอียดนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวจะเอามาร่อนใหม่นะครับผมร่อนเพื่อเอาเพียงแค่ขุยมะพร้าวนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกนะครับที่เราจะใช้นะครับ ซึ่งปุ๋ยคอกที่เลือกนะครับจะเลือกปุ๋ยคอกที่ อ่ามีความเป็นผงนะครับสักหน่อยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับปุ๋ยคอกนะครับที่จะใช้นะครับเลือกที่มันมีความเป็นผงนิดนึงนะครับผม ไม่จับเป็นก้อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการผสมนะครับเพิ่มนะครับซึ่งตัวนี้นะครับผมได้ทำการผสมไปหน่อยหนึ่งแล้วนะครับเนื่องจาก อ่า ดินตอนแรกนะครับมีเพียงแค่สองกระสอบนะครับก็เลยผสมเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการผสมเพิ่มนะครับ โดยใช้อัตราส่วนดังนี้นะครับ ผมจะใช้ อ่า มะพร้าวหยาบนะครับมะพร้าวสับหยาบนะครับหนึ่งกระสอบ ขุยมะพร้าวนะครับร่อน ร่อนนะครับเอา อ่า เอาพวกนี้นะครับทิ้งไปนะครับที่มันเป็นเส้นใยนะครับไม่เอานะครับตัวนี้ร่อนเอาออกนะครับผมซึ่งนี่ผมได้ร่อนออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ไปผสมนะครับหนึ่งกระสอบนะครับสำหรับขุยมะพร้าวนะครับ แล้วก็อ่าดินนะครับ ดินปลูกนะครับ ชนิดใดก็ได้นะครับแบบไหนก็ได้นะครับเพื่อนๆเลือกมาได้เลยนะครับ ยิ่งมีการผสมของแกบเผาแล้วก็แกบดิบยิ่งดีนะครับผม อ่า รวมกันแล้วได้หนึ่งกระสอบใหญ่นะครับผม หนึ่งกระสอบใหญ่นะครับรวมๆกันแล้วนะครับซึ่งผมตีไป ประมาณอ่าแปดกระสอบเล็กนะครับแปดกระสอบนี้นะครับ เนื่องจากอ่าตอนแรกผมใช้ไปสองกระสอบนะครับสองกระสอบแล้วนะครับแล้วก็อ่าได้ทำการซื้อมาเพิ่มนะครับตัวนี้ ที่ผมซื้อมานะครับในราคาอ่าหกกระสอบร้อยนะครับ ก็เพิ่มมาอีกหกนะครับ แล้วส่วนอ่าปุ๋ยคอกนะครับ ก็จะใช้เพิ่มขึ้นมานะครับ อ่าครึ่งกระสอบนะครับ ครึ่งกระสอบนิดๆนะครับอาจจะล้นล้น ไป เลยสักนิดหนึ่งก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับผมได้ใส่ไปครึ่งกระสอบแล้วนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะใส่อ่า มูลวัวนะครับเพิ่มไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับผม แล้วก็จะเอาทุกอย่างนะครับมาผสมกันเลยนะครับ หรือใครจะเพิ่มแกบ ดิบ กับ แกบเผาไปก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับถ้ามีนะครับผม ก็เดี๋ยวมาผสมกันครับผม นะครับ ตัวนี้นะครับผมผสมแล้วนะครับก็ เดี๋ยวจะขยายกองนะครับผม นี่นะครับลักษณะนะครับเมื่อผสมแล้วนะครับก็จะได้ร่วนๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับแต่เรายังไม่ได้ใส่อ่ามะพร้าวสับหยาบนะครับมะพร้าวสับหยาบเดี๋ยวเราจะเอามาใส่ทีหลังนะครับ นี่นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับผมจะผสมดินพวกนี้ไป ก่อนนะครับใส่ลงไปก่อนนะครับเพิ่มนะครับ อ่า ผสมให้ได้ที่ก่อนนะครับแล้วค่อยอ่านำ มะพร้าวสับหยาบมาใส่นะครับ อ่าสูตรของผมยังไม่มีเท่านี้นะครับก็เดี๋ยวหลังจาก ผสมเสร็จนะครับก็จะนำน้ำหมักจุลินทรีย์นะครับที่ผมได้หมักไว้นะครับสองชนิดนะครับที่เคยทำไปในคลิป อ่า สูตรน้ำหมักนะครับ สองชนิดนะครับผม อ่ามาราดนะครับแล้วก็คลุมทิ้งไว้ก่อนนะครับซึ่งเป็นจุลินทรีย์นะครับก็ จะทำให้ให้จุลินทรีย์นะครับอ่าราดเพื่อให้จุลินทรีย์นะครับเขาเข้าไปซึมแล้วก็ย่อยสลายนะครับผม เอาละครับเมื่อ ได้อ่าส่วนผสมประมาณนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเค้าส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ โดยการเค้าไปเลยนะครับผม อ่า จะใช้จอบก็ได้นะครับผมซึ่งอ่า ผมถนัดใช้มือมากกว่าครับเพราะว่า จะได้รู้นะครับว่าส่วนผสมนะครับ มันเข้ากันทุก ทุกส่วนเลยนะครับเข้ากันหมดแล้วนะครับเข้ากันดีแล้วนะครับ อ่าถ้าปุ๋ยคอกนะครับไปอยู่จุดใดจุดหนึ่งที่มันเยอะกว่านะครับ เยอะกว่าส่วนอื่นนะครับ มันก็อาจจะ อ่าทำให้ดิน ในส่วนนั้นนะครับที่เรา นำไปใช้นะครับอ่ามีความเค็มเยอะเกินไปก็ได้นะครับผม ผมก็เลย ใช้เป็นการ กวนนะครับผม ก็เมื่อเรากวนนะครับ อ่าผสมดินกันแล้วนะครับ อ่ารู้สึกว่ามันเข้ากันดีแล้วนะครับผม อย่างนี้นะครับ ก็ นะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ดินที่เข้ากันแล้วนะครับ นี่ครับก็จะมีความ โปร่งนะครับร่วนนะครับแล้วก็น้ำหนักเบานะครับ นี่นะครับ อ่าข้อดีอีกหนึ่งอย่างนะครับในการนำดินมาผสมใช้นะครับ อ่ามันก็เพิ่มปริมาณด้วยนะครับ เนื่องจากส่วนผสมที่เรา ได้ผสมลงไปนะครับ อ่าอย่าง อ่าขุยมะพร้าวนะครับก็หนึ่งกระสอบ แล้วก็ปุ๋ยคอกนะครับ อ่า เกือบเกือบกระสอบนะครับผม ก็ผสมลงไปด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่เจ้าตัว มะพร้าวนะครับตัวนี้นะครับ มะพร้าวสับหยาบลงไปอีกนะครับผมหนึ่งกระสอบนะครับ ก็จะทำให้ปริมาณนะครับ ดินนะครับที่เราจะได้ใช้นะครับมันเยอะขึ้นมาด้วยนะครับผม ตัวนี้นะครับ อ่าเป็นการ เพิ่มปริมาณ วัสดุปลูกขึ้นไปอีกนะครับผมทำให้ เอามาใช้ได้เยอะขึ้นไปอีกนะครับผม อ่าซึ่งผมลองคำนวณดูแล้วนะครับมันจะประหยัดกว่าซื้อดินกระสอบ เอามาปลูกทั้งหมดเลยนะครับผม อ่าซึ่งตัวนี้นะครับเจ้า อ่ามะพร้าวสับหยาบนะครับที่ผมซื้อมาก็อยู่ในราคาหกสิบบาทต่อกระสอบนะครับผม ปุ๋ยคอกนะครับผมซื้อมาในราคาสี่สิบบาทนะครับต่อกระสอบ แล้วก็เจ้า อ่าขุยมะพร้าวนะครับ ซื้อมาในราคาหกสิบบาทเหมือนกันนะครับต่อหนึ่งกระสอบนะครับผม แล้วก็ดินนะครับดินปลูกซื้อมาหก กระสอบหนึ่งร้อยบาทนะครับผม ก็ตกในราคาหลักร้อยนะครับแต่ว่าเมื่อผสมดินออกมาแล้วนะครับจะใช้ได้เยอะ มากขึ้นนะครับ อ่า หลายเท่าตัวนะครับ นี่นะครับก็เป็นกองใหญ่ไปเลยนะครับผมนี่ยังไม่ได้ผสม อ่ามะพร้าวสับหยาบนะครับผม ก็เดี๋ยวผมผสมเสร็จนะครับแล้วเดี๋ยวลองมาดูกันครับ อ่าก็เรียบร้อยแล้วครับผม นี่นะครับ หลังจากที่ผสมเสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆดูขนาดกองนะครับ ก็จะใหญ่เพิ่มขึ้นนะครับ อ่าทั้งหมดนี้นะครับรวมๆแล้วก็ตกต้นทุนอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับผม แต่ก็ได้อ่าดินปลูกมากองใหญ่นะครับผมอยู่นะครับหรือใครจะใส่แกบ ดิบเพิ่มไปก็ได้นะครับสักหนึ่งกระสอบนะครับผมก็ บวกเพิ่มไปอีกสิบบาทนะครับอ่าแถวบ้านนะครับจากแถวบ้านนะครับที่ผมเคยได้ซื้อนะครับแกบดิบนะแกบดิบนะครับก็อยู่ที่กระสอบละสิบบาทนะครับผม ก็จะทำให้ได้ปริมาณเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็ดินนะครับก็จะมีความโปร่งขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็ เหตุผลนะครับที่ อ่าล่อน เจ้าเอาตัวนี้ออกนะครับเอาใยมะพร้าวออกมานะครับ ก็เพราะว่า เมื่อเวลานะครับถ้าเราใส่ลงไปนะครับรวมๆไปนะครับ เมื่อเวลานะครับเราใช้นะครับแล้วเราลดน้ำไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้นะครับเขาจะบีบดินให้แน่น นะครับผมแน่นไปเรื่อยนะครับผมทำให้อากาศหรือออกซิเจนนะครับ อ่าวิ่งผ่านในดินนะครับได้ไม่ดีพอนะครับผม อ่าก็จะทำให้ดินแน่นนะครับแล้วก็ ทำให้รากนะครับเดินได้ ไม่สะดวกนะครับแล้วก็ อ่า น้ำนะครับก็ซึมช้านะครับไหลผ่านช้านะครับ ตัวนี้นะครับผม ทำให้สิ้นเปลืองนะครับน้ำในการลดนะครับ ก็ได้ดินปลูกเป็นอันที่ที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะครับเป็นวิธีนะครับของผมนะครับหรือถ้าเพื่อนๆนะครับมีวัสดุนะครับก็เอามาผสมเองได้นะครับ อย่างเช่นมี มะพร้าวสับหยาบนะครับแกลบดิบ แกลบ อ่าเผาแล้วก็ปุ๋ยคอกแล้วก็ดินร่วน นะครับผม หรือใครมีปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดอะไรก็ใส่ลงไปได้นะครับ หรือมูลค้างคาวหรือมูลไส้เดือนก็ได้นะครับ เพื่อเพิ่มสารอาหารขึ้นไปอีกนะครับผม ซึ่งตัวนั้นผมไม่มีนะครับ ก็ใช้เป็นปุ๋ยคอกเพิ่มไปนะครับ ก็อ่าเป็นข้อดีของการ อ่าปรุงดิน เพิ่มนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะช่วยให้ อ่า ปริมาณสารอาหารนะครับ เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ เนื่องจากเราใส่ปุ๋ยคอกเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ตัวนี้นะครับผม อ่า จะนำน้ำหมักนะครับ จุลินทรีย์นะครับสองอย่างนะครับ มาลดแล้วก็คลุมดินทิ้งไว้นะครับสักอ่าสองถึงสามวันก็พอนะครับ แล้วเดี๋ยวจะ อ่าบรรจุใส่ถุงปลูกนะครับ นี่นะครับเป็นน้ำหมักนะครับ จุลินทรีย์นะครับ ที่ผมได้ทำการหมักไว้นะครับ น้ำหมักของชนิดนะครับ ก็เอามาผสมกันนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับจะใช้เข้มข้นหน่อยนะครับ ผมในการราดลงไปนะครับ นี่นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทำการหมักนะครับ ทิ้งไว้สักสองวันนะครับ ผม ก่อนนำไปใช้นะครับ ผม อ่าเดี๋ยวก็จะหา อ่าผ้ากระสอบนะครับ มาปิดไว้ อ่าเพื่อให้ มันชื้นอยู่ตลอดนะครับ ผม ก็ ยังไงนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ผมจะอ่า ทำคลิปนะครับ อ่าทดลองนะครับปลูกนะครับ เจ้าต้นเมลอนนะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับว่าอาจจะ ให้ความอุดมสมบูรณ์นะครับ กับเจ้าต้นเมลอน แล้วก็สตรอเบอรี่ได้แค่ไหนนะครับผม แล้วเจอกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับผม